สวัสดีครับ อยู่กับช่องสาระฟุตบอลวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ สาระฟุตบอลวันนี้ต้องขอย้อนกลับไปในค่ำคืนวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมที่ผ่านมาครับ โดยผู้จัดการทีมเชลซีเองเนี่ยต้องยอมรับเลยนะครับว่าไม่ง่ายกับการที่จะสอยฟูแล่มไป สอง ประตูต่อศูนย์ครับ โดยผู้จัดการทีมโทมัสทูเคิลผมจะขอเรียกสั้นๆว่าทูเคิลละกันครับ ซึ่งทูเคิลแจ้งเลยนะครับว่าทีมตนเองพบกับอุปสรรคมามากมาย ซึ่งเกมนี้สิงห์บลูเนี่ยได้ทั้ง สอง ประตูจากไคฮาแวร์ตในนาทีที่ สิบ และนาทีที่ สี่สิบเก้า ครับทำให้สิงห์บลูครองอันดับที่ สี่ อยู่นะครับ ซึ่งทำให้คะแนนของพวกเขาเพิ่มเป็น หกสิบเอ็ด แต้ม หลังลงแข่ง สามสิบสี่ นัด ไล่เลสเตอร์ซิตี้ตีตื้นขึ้นมาครับ ซึ่งเลสเตอร์ตอนนี้เหลือแค่ สอง แต้มเท่านั้น แล้วสิงห์บลูพร้อมหนีขุนค้อนเวสต์แฮมทีมอันดับ ห้า ที่ลงเตะน้อยกว่านัดหนึ่งครับ ส่วนท่อนนี้ทูเคิลได้กล่าวว่าเรารู้อยู่แล้วครับ ฟูแล่มสร้างความยากลำบากให้กับทุกคนเนี่ย พวกเขาจะทำให้ทุกคนเล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐาน คุณไม่ต้องงงกับอันดับในตารางคะแนนหรอกครับ ฟูแล่ม ซึ่งฟูแล่มเองเนี่ยอยู่อันดับที่ สิบแปด นั่นแหละคือเหตุผล ที่ว่าทำไมถึงยกย่องผลงานของเราในวันนี้มากๆจริงๆ แล้วเราน่าจะปิดเกมได้เร็วด้วยซ้ำครับ แต่ก็นั่นแหละครับ มันเป็นเกมที่ยากสำหรับเรา และนี่คือชัยชนะที่สำคัญมากๆ กุนซือชาวเยอรมันวัย สี่สิบเจ็ด ปี เปิดใจหลังเกมครับผม สำหรับสาระฟุตบอลก็จะขอจบลงเพียงเท่านี้ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ